ความคืบหน้านโยบายบัตรประชาชนใบเดียวรักษาได้ทุกที่ หลังจากที่นายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ได้ประกาศให้เป็นนโยบายสำคัญ มีการทำความเข้าใจกับผู้บริหารของกระทรวง พร้อมเดินทางไปตรวจเยี่ยมเพื่อรับฟังปัญหา และความก้าวหน้าใน สี่ จังหวัดนำร่อง ทั้ง สี่ ภูมิภาค ที่จะเปิดให้บริการครบวงจร เพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับประชาชนได้แก่จังหวัดแพร่ ร้อยเอ็ด เพชรบุรี และนราธิวาส เตรียมคิกออฟพร้อมกัน แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยใช้จังหวัดร้อยเอ็ด เป็นจุดเปิดนอกสถานที่ และเปิดระบบออนไลน์ไปยังอีก สาม จังหวัด คือแพร่ เพชรบุรี และนราธิวาส สำหรับของขวัญปีใหม่ของกระทรวงสาธารณสุขในครั้งนี้ ถือเป็นการปฏิรูประบบสุขภาพครั้งใหญ่ในสองเรื่อง คือปฏิรูประบบข้อมูลการให้บริการครั้งใหญ่ที่สุดไม่เคยมีมาก่อน บัตรประชาชนใบเดียวเข้าถึงบริการได้ ไม่ต้องใช้ใบส่งตัว เป็นการลดความเหลื่อมล้ำด้านสาธารณสุข และขยายบริการที่เป็นนวัตกรรมการอำนวยความสะดวกในการรับบริการของประชาชน ความสำเร็จในครั้งนี้ยังได้รับความร่วมมือจากสำนักงานหลักประกันสุขภาพถ้วนหน้า หรือสปสช ซึ่งเป็นองค์กรของรัฐตามพรบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ พศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า อยู่ภายใต้การกำกับของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขในฐานะประธานคณะกรรมการ ซึ่งสปสช มีสำนักงานเขตในภูมิภาคต่างๆ ซึ่งจะร่วมกับหน่วยงานของกระทรวงสาธารณสุขในพื้นที่สำหรับประชาชนเมื่อเกิดการเจ็บป่วย สามารถเข้ารับบริการตรวจรักษาและรับยาในพื้นที่ สี่ จังหวัดนำร่อง พร้อมให้บริการ ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลของรัฐ หรือเอกชน คลินิกเวชกรรม คลินิกทันตกรรม คลินิกเทคนิคการแพทย์ และร้านยาต่างๆที่เข้าร่วมโครงการ